แป้งกรูเจนทูจากมิสทีน คุมมันกันน้ำ บางเนียนได้งานผิว ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
เอาละค่ะคุณผู้ชมถึงเวลาที่รอคอยอยากเห็นมานานแล้วว่าขั้นตอนของการทำเยลลี่ดอกไม้สามมิติเนี่ยเป็นยังไงวันนี้เนี่ยคุณบอมจะได้มาสาธิตให้เราดูกันแต่ที่ดิฉันตะลึงยิ่งกว่าคืออันนี้คืออะไรคะ
ครับ อันนี้คือเซตหัวเข็มทั้งหมด
อันนี้นี่คือจะเป็นแบบเป็นแต่ละทรงแต่ละทรงก็คือจะเป็นหัวประมาณนี้
ใช่ ใช่ครับก็คือแบบอยากได้
อ๋อ
รูปแบบไหนเป็นกลีบเล็กกลีบใหญ่กลีบยาวอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีรูปแบบตามนี้
อ๋อมี
แล้วก็อันนี้จะใช้เขาเรียกว่า syringe ขนาด
ค่ะ
5 ml แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบสีผสมอาหารต่างๆเพื่อเอาทำไอ้พวก
อืม ค่ะ
ตัวดอกไม้วันนี้
แล้วอย่างสีผสมอาหารนี่ผสมกับอะไรเอ่ย
สีผสมอาหารอันนี้ก็คืออย่างที่บอกคือเป็นนมข้น
เป็นนมข้น
กับ นมสด
อ๋อแต่เราเปลี่ยนเป็นใช้โยเกิร์ตได้
ได้ใช่ครับ
เป็นโยเกิร์ตหรือเป็นกะทิอะไรอย่างนี้ก็สามารถได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่รักสุขภาพนะคะ
ครับ
แล้วอันนี้คือ
อันนี้คือทำสำเร็จรูปมาเรียบร้อยละ
นี่คือทำมาก่อนแล้ว
นี่เป็นไซส์เล็ก
ไซส์เล็กนะคะอันนี้คาดหวังว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ได้ <laughs> คือหลายๆคนเนี่ยอยากทำขนมแต่ขนมมันโอ้โหวัตถุดิบเยอะเหลือเกินต้องมีตู้อบต้องมีนู่นมีนี่อันนี้นี่คือแค่นี้เลยจบเลยสามารถเนรมิตงานออกมาได้อย่างนี้เพียงแค่ถ้าที่บ้านคุณมีตู้เย็นคุณก็สามารถทำได
<laughs> ครับ ใช่ครับ แล้วก็มีสมาธิ
้ สมาธิ <laughs> อันนี้นี่ยากกว่าหาตู้เย็นนะคะโอ้โห
<laughs> ไม่จริงๆมันจะบอกว่าอย่างไอเนี้ยคือตอนแรกอะเป็นคนใจร้อนมาก แล้วพอมาทำอย่างเงี้ยเราต้องใช้เวลากับตรงเนี้ยค่อนข้างนาน
ค่ะ อื
เราก็เลยแบบบางครั้งเราทำไปอ่ะพอเราคิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็จะเครียดเปล่าๆมันก็เลยพอมาทำอย่างเงี้ยเปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มไปเรื่อยอยู่ได้ทั้งวันแล้วรู้สึกว่าแบบเย็นขึ้นมาก
ม ค่ะ ใจเย็นขึ้นมากจากการทำเยลลี่ดอกไม้เหล่านี้โอ้ไม่ต้องเข้าวัดเข้าวาฝึกสมาธิกันเลยทำเยลลี่นั่นแหละค่ะตัวฝึกสมาธิชั้นดีเลยแก้เครียดทำให้อารมณ์เย็นลงนะเหมาะกับช่วงโควิดเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวมาลุยกันเลย
อ่า ใช่ ครับ ลุยกันเลยโอเค อันนี้ขั้นตอนแรกๆเลยก็คือเราจะต้องทำจากข้างในก่อนก็คือตัวเกสร
ค่ะ
ตัวเกสรเราจะใช้มันใช้สีน้ำตาลนะครับทำเกสรก่อน ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางในการประคองแล้วก็ใช้นิ้วชี้ในการกดจิ้มไปตรงกลางก่อนเอาลงสักประมาณครึ่งเข็มแล้วก็บีบเบาๆแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งในการหมุน
อ๋อ นี่ได้เกสรแล้วนะคะแทนแทนแทนแท
คือเกสร ประมาณนี้แล้วก็
น
ขั้นต่อไปก็คือทำตัวกลีบ
ตัวกลีบ
หัวเข็ม แบบนี้
หัวเข็มอย่างนี้นะคะก็จะเป็นกลีบทรงประมาณ
เนี่ยประมาณนี้ครับ
อ๋อ โอเค
ด้านนี้ก็เริ่มจากข้างในเหมือนกัน
ค่ะ
กลีบแรกก็คือเราจะ ไม่ให้มันยาวมากก็คือจะให้มันใกล้ๆกับเกสรเพราะว่าเราต้องเล่นจากข้างในก่อนแล้วไล่ออกมา เราถึงจะมองเห็น
ค่ะ
ถ้าเล่นจากข้างนอกก่อนแล้วเข้าไปข้างในพอข้างนอกมันปิดละข้างในเราไม่สามารถมองเห็นละ
อ๋อเข้าใจแล้วมันต้องค่อยๆจากในไปนอก
ทุกอย่างคือต้องอยู่จากตรงกลาง ใช่
อืม จังหวะในการกดนี่มันต้องมีการแบบกะไหมว่าตอนจึ๊กแรกเข้าไปนี่กดเยอะหน่อยตอนดึงออกต้องเบามือลงหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อ ตอนแทงเข้าไปยังไม่ต้องกดครับพอแทงเข้าไปปั๊บแล้วก็กดเขากดมันจะมีซึมๆออกมาพอซึมๆแล้วก็ค่อยดึง
อ๋อ
แต่ว่าก็ยังมีบีบเบาๆเพื่อไล่ขึ้นมาเพื่อให้มันเติมให้มันเต็มช่องที่แบบเราแทงลงไปครับ
อ๋อโอ้ต้องมีจังหวะด้วยนะคุณผู้ชม
บีบอย่างเงี้ยปึ๊บ ใบนี่คือแค่ให้แซมแซม
อ๋อ
แซมแซมเพื่อมัน ล้นออกจากกลีบมา
อื
ก็เห็นว่าไม่เขียวๆอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยฮะปั๊บเป็นอย่างนี้
ม อ๋อ อุ้ยเสร็จแล้วอ่ะเร็วมากนั่งคุย2 นาทีเสร็จแล้วโอ้แล้วสวยเลยขออนุญาตดูนะคะอุ้ยไม่กล้าบีบกลัว
<laughs> ครับผม
ว้าวสวยมาก
อีกแบบหนึ่ง
เร็วมาก นี่แบบแรกนะคะเสร็จไปแล้ว
แบบที่สองก็คือ ทำเป็นกุหลาบ
อันนี้คือต้องมีการวาดด้วยก็จะ
ใช่แต่อันนี้ถือว่าเป็น advance
advance ขึ้นไปอีก นะคะ
ขั้นตอนแรกก็คือจิ้มลงไปตรงกลางเลยนะครับ ให้เป็นสามแฉกเหมือนกันอันนี้ว่าแบบไม่ต้องเยอะก่อน
ต้องมีการตวัด
บีบใช่ต้องบีบครับบีบแล้วก็
หัวมันนิดนึง เข้าใจแล้วเมื่อกี้แค่บีบจึ๊กจึ๊กจึ๊กอันนี้ต้องแบบบีบแล้วตวัดหัวมันนิดนึง กุหลาบเสร็จแล้วระหว่างที่ดิฉันหันไปคุยกับกล้องใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีหันมาจ้ากุหลาบเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม
ประมาณนี้
ขอลองทำบ้างได้ไหมคะ
ได้ครับอ่ะ
<laughs> จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนี่
งั้นลองอันนี้ก่อนแล้วกัน
ได้เอาแบบง่ายๆกุหลาบแต่ฉันคงไม่รอดนะคะตอนนี้
<laughs> จิ้มลงตรงกลางต้องกะให้ถูกนะแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย
เอาละเกสรเริ่มมาก็เยินเลยจ้า
<laughs> มันจะก็ประมาณนี้
เกสรดิฉันอะไรเนี่ยนี่จะทะลุออกมานอกเยลลี่แล้วดิฉัน
<laughs> ถือว่าเป็นดอกอีกรูปแบบแล้วกัน
เอาไปอีกรูปแบบหนึ่งเป็นดอกที่เกสรสูงนิดนึงนะคะเราลองทำใบดูบ้าง
ใช่ โอเค ปึ๊บแล้วค่อยๆบีบแล้วก็ดึงขึ้นมา ใช่ครับ
อุ๊ยสนุกอ่ะ
ได้อยู่
ว้าย อันนี้คืออะไรจุดนี่คืออะไรเอ่ยแตก
อันนี้คือมันแตกใช่
ว้า มันแตกนี่นะคะพอชนขอบมันก็จะแบะออกมาอย่างนี้ อุ๊ยไม่ใช่แล้วนะมันหมด <laughs> ชดา ทันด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 ัน
อ่า
ของดิฉันค่ะ เฮ้ยแต่มันก็ออกมาเป็นดอกไม้อยู
ได้โอเคอ่ยู่ครับดีเลยครั้งแรกไงครั้งแรกก็ประมาณ
อุ้ยแต่สนุกมากเลยอะ โหนี่นะคะก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นศิลปะสุดฮอตฮิตตอนนี้
ครับ
ฮิตทั้งรับประทานแล้วก็ฮิตทำด้วยนะคะสามารถไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ด้วยและที่สำคัญเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนเยอะมากไม่เหมือนทำขนมที่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะต้องใช้วัตถุดิบเยอะอันนี้นี่คือทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับใครที่กำลังหาบอกว่ากิจกรรมคลายเครียดในช่วงนี้ที่ทานได้ดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็สวยงามให้เป็นของขวัญได้ด้วยนะคะงั้นสุดท้ายเนี่ยจะให้คุณบอมฝากถึงร้าน
ครับ
ANUB JELLY กับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ครับผมก็ขอฝากนะฮะเข้าไปดูได้ใน IG ANUB JELLY นะครับ ANUB แล้วก็ JELLY ANUB JELLY ครับผมเข้าไปดูรูปแบบกันก่อนว่ามีแบบไหนบ้างอะไรสนใจแล้วก็ขอฝากร้านด้วยนะครับอนุปคาเฟ่ครับผมอยู่สุทธิสารก็มีแบบทั้งเครื่องดื่มมีอาหารมีขนมหลายอย่างเลยก็อยากให้ไปชมบรรยากาศชิมบรรยากาศกันได้ครับ
ลองชิมกันนะคะ ชิมเค้กเยลลี่แล้วก็ต้องไปชิมขนมอื่นๆด้วยที่อนุคาเฟ่ค่ะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบอมมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวหลังจบรายการดิฉันต้องไปสมัครเวิร์กช็อปอย่างจริงจัง เอาตั้งแต่เช้าเย็นๆฉันจะต้องเอาให้ได้แล้วเดี๋ยวจะมาโชว์ฝีมือนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ได้ครับ
ช่วงหน้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเคล็ดลับการดูแลตัวเอง ของหนุ่มหล่ออารมณ์ดีที่หน้าเป๊ะตลอดกาลอย่างพี่นีโน่อีกสักครู่เดียวค่ะ